สวัสดีค่ะ Hej hej ความสุขบ้านป่าคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะคะ มีแสงแดดอ่อนๆ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้บ้านป่าก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเข้าเมืองแล้วก็ไปจ่ายตลาดกันสักหน่อยนะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศสองข้างทางมาฝากกันนะคะ เพราะว่าบ้านป่าออกจากบ้านประมาณห้าโมงกว่า ซึ่งข้างนอกก็มืดตึ๊ดตื้อแล้วค่ะ หลังจากจ่ายตลาดเสร็จแล้วมาดูกันเลยค่ะว่าได้อะไรมาบ้างนะ เริ่มต้นที่ร้านเอเชียกันก่อนเลยนะคะ ได้วุ้นเส้นตราต้นสนห่อใหญ่มาค่ะ ห่อนี้ทานได้นานเลย แล้วก็ได้กะทิกล่องนะคะ ยี่ห้อนี้น้องเขามันมากเลยค่ะ เส้นเล็กนะคะ จะทำก๋วยเตี๋ยวหรือจะทำผัดไทยก็อร่อยค่ะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นปลานะคะ น้องมีรสชาติก็ประมาณว่ารสกุ้งรสปูอัดรสปลาหมึกแล้วก็รสปลาค่ะ แล้วก็ได้แหนมมาด้วยนึกถึงแหนมดอนเมืองมาก พริกสดแช่แข็งค่ะ ได้แผ่นห่อเกี๊ยวมาด้วยนะคะ จะทำกับก๋วยเตี๋ยวหรือจะทอดกินเล่นก็ได้นะ แล้วก็ได้อกไก่มาสามถุงค่ะ อันนี้เป็นแบบแช่แข็งนะ แล้วก็ได้เนื้อมาด้วยนะคะ เผื่ออยากทานเนื้อตุ๋นนะ แล้วก็ชีสค่ะ อันนี้พี่หมีไม่รู้ไปหยิบมาตอนไหน มันยังมีอยู่หลายก้อนเลยในตู้เย็นนะ ได้วานิลาซอสมาด้วยค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้ไว้ทานคู่กันกับพายนะ แล้วก็บลูเบอร์รี่แช่แข็งค่ะ แปรงสำหรับล้างจาน ขนมขบเคี้ยว ขนมปัง อันนี้ไว้ทานคู่กับฮอทดอกนะคะ และก็ฮอทดอกค่ะ ถุงมือสำหรับล้างจาน สเปรย์ฉีดจมูก ซึ่งช่วงนี้อากาศหนาวมาก ก็จะช่วยให้หายใจได้โล่งจมูกมากขึ้นนะคะ ได้เส้นอุด้งมาด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายหมูมาสองกิโลกว่าๆนะคะ จริงๆแล้วก็ยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่าจะทำเป็นเมนูอะไรดี แต่อย่างว่าหยิบมาก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปนึกเอาทีหลัง แต่ว่าเจ้าบลูเบอร์รี่เนี่ยตั้งใจไว้แล้วค่ะ จะเอามาทำพายนะคะ เพื่อทานคู่กับซอสวานิลา อร่อยเข้ากันมากค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะ บ้านป่าคิดว่าถ้ามีเวลานะ บ้านป่าก็จะลองไปสำรวจป่าแถบอื่นดูบ้างค่ะ เผื่อจะมีเจ้าบลูเบอร์รี่ให้เก็บนะคะ เพราะว่าแถวบ้านไม่มีค่ะ หลังจากที่จัดการเอาของออกมาจากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอามาแยกค่ะ ของแห้งของสด แล้วก็ของแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปเก็บไว้ก่อนนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกัน ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปเก็บของต่อก่อนนะคะ เฮโด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ